มาพี่น้องขี่รถไกลทางมา นี่เนี่ย ถ้ามันหอดสายอยู่ได้พี่น้อง เห็นเห็นละงูก่อนพญาคอนเราเห็น เปลี่ยนเนี่ยเด้อฝนตก ใส่ แดงจ้ะ อือ ดอกงาม แดงจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศพอกันตอนบ่ายๆแล้วเนาะ
แม่หลังจากย้ายไปทำบุญเนาะ
แม่นวันที่วันที่
บุญ บุญข้าวสากมื้อนี้
วันนี้ก็วันที่เจ็ดจ้ะพี่น้อง กันยายนหกแปด ฝนก็ตกแน่เนาะพญาคอน
โอ้ยเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกแห้งขนาดพี่น้อง
มาแตะวัดก็ยังบ่ทันได้มามาบ่ได้จ้ะพี่น้องฝนตกยายกรก็แข้งมาแตะวัดพุ่นล่ะ
มาหอนเฮือนกับเปียกเบิดเนาะยาย
แม่น
มาลุ้นน้ำกันเมืองมื้อนี้ ว่าสิโศกสิมานบ่ขึ้นมาสวยๆแต่ว่าเฮ็ดออกอยู่พี่น้องเฮ็ดละโงกมันกำลังออก
เอาสูงๆมันมาเนาะปะ
ไป
มาพี่น้องขี่รถไกลทางมา นี่เนี่ย ถ้ามันหอดสายอยู่ได้พี่น้อง เห็นเห็นละงูก่อนพญาคอนเราเห็น เห็นเห็นเห็นแล้ววะ
อ้าวแม่คือบ่เห็น
ทางคนขีดเนาะ
คือขางค้อนกรีดนี่นะ ทาง
รถมาละ
มากระซ้าง เอามาเอาลงเถา มันเปลี่ยน ฝนตกแบบแห้งเลยพี่น้อง ต้นเที่ยงนี่ได้ยายกรยังมานี่ ไปวัดแน่นะจ๊ะมันสอบกับไปวัด นี่แต่ดอกงามเลยเนาะ ตัวน่ะ ย้อนมันยายตุงเราพออยู่นี่ละ ว่าอันน่ะ
บ่
เออละงูแดงคนวะ เห็นบ่ ไปยายก่อนเป็นผู้เอาขี่รถไป แอบไว้ ตัวใดถุงเถามันอันเขาก็สิบ่เอา
มาสวัสดีเลย เจ็บบ่
เก็บเดี๋ยวเขานี่สวัสดีอยู่ จังสวัสดี
เจ็บดอกล่ะ
ตายดอกอยู่ มันสิบ่ทันการ
อุ้ยดอกบานก็มีตัวนี้ บานดอกหนึ่งน่ะ
เดี๋ยวใครมัน
ดอกที่ล่ะ
ห่วย เกียงอิ่มแล้วคนหนึ่ง ถ้วยหนึ่งคนเดียวนี่ ทั้งหนังทั้งตอน
อู้มาออกจังสีเนาะ
อืม ห้องก็ไปหาไอ้เขียเนาะ ปีดอกหนึ่ง ให้บานดอกหนึ่งเลย
นี่ดิ
เออ ก็บานแข็งตัวนี้
นี่ โอ้โหอีว่าจะสองสามหมื่น
โอ้ยดอกนี้ พูดนะพี่น้องหมู่เดียวได้นี่ เอาไว้บ่ได้จ้ะ
มันอยู่ข้างทางเนี่ยเนาะ
อยู่ข้างทางเนี่ยใครเห็นเขาก็สิเก็บเอาเบิดนั่นล่ะ มันเป็นอันนี้งามเด้นี่นาง เนาะ มันเคยออกนะแม่เคยได้อยู่นี่ เลยเมื่อวานนี้ แกงไปวัดเบิดพี่น้อง หมอหนึ่ง นี่ดอกหมูดอกงามๆ หมูแดง
โอ้หลายเติบอยู่ตัว
ไม้เติบมันเป็น มันเป็นดอกงามเลยเด่นยังวะ เนาะ มันหันเป็นไข่ จังว่าแม่เลี้ยวเบิ่งสิละ หมูแดงตัวนี้นะ มันก็มารอหาแถวนี้ก่อนวะ ค่ะมันมี ตัวนี้ไข่หน่อย ไข่ใหญ่แล้ว ชุดใหญ่อยู่แล้วนี่ กระหมูเรื่องกำลัง
ใคร ใครอยู่ไหน
อืมมันหายังว่าหันมันเป็นดอกนี่สด
โอ้ยแต่เป็นดอกเลยซอดเด็ดเลย
นี่สดเด็ดติล่ะ อืม
โล่งโค้งคือกันเนาะ
ลงโค้งเลยเดี๋ยวนี้ อื่นบ่เนี่ยอาจจะขึ้นมาอีก
ห่วยมืออื่นนี่สิคักขึ้นพวกเอาอยู่ โอ้รอข้างอยู่
ติดดินเด้อพี่น้องมันเปลี่ยน เบิดล่ะปนจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกเหลือบใหญ่ นะ สีสมจ้ะ
เขาดงบ่มี
ต้องตอกออก มันเปลี่ยนเนี่ย เลือดจ้ะ ขี่รถไกลทางมาพออีกเลยพี่น้อง มันนี่หอนมองสิเก็บอีกได้นี่ แม่น พอสองสามโมงละ เปลี่ยนเนี่ยเด้อฝนตก ใส่ ฝนตกดีดีพี่น้องตกแบบแห้งเลย น้ำไหลทางอาๆเลย มันนี้ก็บ่ได้ไปอัน หมองเก่าได้พี่น้อง สวยก็เลยบ่ได้ไป อื่นก็ย่านสวยอีกอยู่
ผมไม่อีกว่าสักหมู่ พ่อมันมือใหญ่เด้อ หมู่บักห้าสิบดอก
มันมาเด้อเต็มกระตาเดิม
บ่มีไข่เนาะ
อืม
ขึ้นเบิดเลย
หมวกสีเหลืองจ้ะ เหลืองสมๆ สองจุ่ม นี่หนอกหน่อยมัน
ไข่
อืม ไข่หน่อยมัน
ไข่ออกหลายได้อยู่นี่
บอก เอาไว้ข้างๆออกอีก เอาเหลือจุ่ม จุ่มหนึ่งจ้ะ อันบานสามดอก ถึงกระดุมจ้ะ อุ้ย ขาหักเลย ขาแบบไงเลย
นี่มันแบบนี้
ออกบ่หลายเนาะมันนั่น ฝนตกเร่งไหลมันก็ออกบ่ออกหลาย ตัวนี้แม่งอยากกินเลย ดอกแดงจ้ะ อือ ดอกงามอยู่ มันมีดอกเดียว ดอกนี้เข้ามาเอาจ้ะ อืม อืม ไข่เอ็มตัวนี้ อยู่ข้างในดินพี่ อืม เปลี่ยนดินไง ออกดีดีมองนี้ แต่ว่ามันออกบ่ไร ตัวนี้มันนี่เกียงอยู่ หมดละ กูยังดอกนึง มาอย่างนี้ก็ได้เก็บหมองนี่ ตัวนี้เกียร์ชีดินออกหลอกอยู่ ฝนตกใส่ เอาหูแดงจ้ะ สองจุ่ม ตัวนี้ได้นั่งเรื่องจ้ะ อืมออกออกเลิกเนี่ย เฮ็ดนาเลยจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยใส่ได้บ่เนาะพี่น้อง
แต่อยู่เนาะ
กำลังบานจ้ะ ขี้ดินโป่งใส่ มื้อเช้านี่สิจูมอยู่นะมื้อเช้านี่ มาบ่ทัน จะใส่ได้อยู่จ้ะยังยากกำลังง่าย มีดอกเดียวจ้ะ หมูสีสมจ้ะ
มีเฮ็ดตัวเลือดดอกนึง
สองจุ่ม
อืมแทนก็เป็นแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องนัวใหม่ แข็งอยู่เดียวนี่ ว่าดอกแกง ที่โอ้โหคือมันออกไปเถอะ
ใส่
ไม่ได้มันออกใหม่นี่
โอ้นี่
อืม
อืมดอกใหญ่ตัวนี้
ตัวแข็งอยู่นี่
อืมเอาแข็งดีอยู่
เห็นเห็นอะไรอีก
ปาดเอาตาเห็นเลยพี่น้อง ขี้ดินมันหลาย ถุงเลือดจ้ะ โอ้ยถุงเถาเปลี่ยนแห้งเอาออกเลย ถุงเลือดจ้ะ
ออกก็เห็นเลือด
ความเฒ่าตัวอยู่นี่ มันหมกแดง มันเฒ่า ร้ายหนึ่ง
ว่าตอนไหน
หมกก่อนเนี่ยมา
เอาที่ไหน
เฒ่าที่เที่ยวนี่ ไปจิบคุณ
แม่นบ่แม่นตัวนั้น ก็เราเห็นสิ
อืม
มีสองดอกที่
นี่ก็พา
ไม่ซัก สองดอก ยังดีเหมือนพายางอยู่เลย
โอ้ใจแท้เลยล่ะ มันเฒ่า มันเฒ่าอ่านบาน
มีบ่อดอกเดียวพอเห็น
มองคนก็มีตามดอก
เรื่ององค์ต้อง
กำลังสีงา
ออกใหญ่เนาะ
ทุกคนเขาเก็บอยู่นี่ล่ะนี่ ตรงนี้สามดอกจ้ะปาดเครือเอาปะ ไข่ได้พี่น้อง เป็นไข่บอกใหญ่นะ โอ้ อืม ฮะ งูขาวโอ้จงไว้นี่ได้ได้นี่เนาะ ไม่บอก โอ้ดอกงามอยู่ สามสี่ดอก ห้าดอก มันดูหาดูยางกับพ่อได้อยู่พี่น้อง มันบ่ได้ออก ลายนะนะ เพิ่งเลือดจ้ะ หัวขาวจ้ะ เพิ่งเลือดจ้ะ เพิ่งเลือดจ้ะ ขายาวๆเลย มันงกสีสมๆมุ้ย
ไข่มันไหม
เอาไหวบ่
เอาไว้ก็ได้
เนาะ
ขามีหมูมันได้
ดอกนี้เอาหลุด
มันบานอยู่ ขามันสองขา เขาบ่เห็น
เอาเพิ่งเดือดจ้ะ สองดอก
ตัวนี้คือสอง ขาคอน
เออ ดูดิ มันเคยออกด้วยตายเป็นที่ไหน หามัน
เพิ่งเดือดจ้ะ ข้าวเห็ดไปปลูกอยู่ขา แดงจ้ะ โอ้ตัวนี้แม่งกินบ่ใหญ่ดอกนี่ นี่ น่ะ นั่นเลยปะ เห็ดกอจ้ะ
หยัง โทรหาแล้วสันทว่าซั่น อีรถพุ่น อีรถพุ่น ไปแถวรถนั่นล่ะหาเบิ่ง
โอ้นี่ ไปเลย เห็นมาคงไว้
ใส่ อีพ่อ
เก็บเห็ดมาปรุงไว้ ในดอกเห็ดก็เอา นี่ เห็ดก็เอา เห็ดละโงกเราปรุงไว้สองสามดอก
บ่แม่นหม้องนางเห็นนั่นบ่เพิ่นเก็บมา
คือดอก โอ้ยคือดอกจิ๋วดีเลย ตะเวนที่ตกดินจ้ะพี่น้อง ที่เมื่อต้นบานนี่ตะเวนบ่อยจ้ะ โอ้เนาะ ฝนตกใส่ ขี้เกียจขี้ดินออกหลอกอยู่ เป็นฮักดู ขี้ดินติดแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตก มาพี่น้องมาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะ เต็มตาใหญ่เลยจ้ะ ตานี่เก็บด้วนเติบจ้ะพี่น้อง
เห็ดละโงกเนาะ
แม่นเวลามันก็เบิดแล้วพี่น้องมันเพราะว่ามันค่ำละหาโมงเลยเนาะพ่อใหญ่พ่อ
แม่น
เพราะว่ามามาขึ้นมาหอดเขานั่นก็ประมาณบ่ายโมงแล้วพี่น้อง
เพื่อนสิมาแต่วัดเนาะ
แม่นบ่ว่าเฮ็ดมันก็หาอย่างแน่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็ได้อยู่กับหมานอยู่พี่น้องไผดูยางอยู่หากับพอได้อยู่เด้อพอได้สิมาหาแกงก็ได้
พอได้แกงอยู่ดอก
แม่นผู้ อันผู้พระลานสูงเฮาเนี่ยพี่น้องแถวกองน้ำแถวข้ามเมฆนี่เนาะ
แม่น
แถวไกลๆวัดนี่ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เอาคลิปนี้เฮากับศิลาพี่ลาน้องเลยจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพบกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ